อะไรครับ
ชื่อ
ชื่อซุปเปอร์แชมป์ครับ
สุปเชมนะเอา
สวัสดีครับส่วนวันนี้ครับ
อ่ะเอาดิสัมภาษณ์แดงก่อนเป็นไงวันนี้พิกัดพิกัดเท่าไหร่ครับ
พิกัดร้อยสิบสองครับ
เมื่อกี้มาเป็นเป็นไงเหยียบตาชั่ง
ร้อยสิบเอ็ดจุดแปด
เราซ้อมอยู่ไหนรอบนี้
ศักดิ์ชัยโชติครับ
สักไข่โชคกับพี่ด้วงกันนะซ้อมมากี่วันอ่ะ
ใช่ เดือนหนึ่งครับ
เราเป็นพื้นเพเป็นมวยประเภท
ก็ได้
ได้หมดนะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบหกครึ่ง
ห้าบวกครึ่งล่าสุดเราชกไว้ที่
ราชดำเนิน
เป็นไงวันนั้น
ก็ชนะน็อกครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเอ็ดครับ
วันนี้ร้อย เมื่อเช้ามาเป็นไงบ้าง
เช้ามาก็ร้อยสิบเอ็ดจุดแปดครับ
ขาดไปนิดนึงไม่มีปัญหาร่างกงร่างกายวันนี้ปึ๊กอ่ะก่อนหน้านั้นอีกอีกไฟชกไว้ที่ไหน
ไปก็ชกไปที่ราชราชดำเนินครับ
แพ้หรือชนะ
ชนะน็อกครับ
เคยชกกับเขาไหม ไม่เคยเขามีอะไรบ้างคู่ต่อสู้วันนี้
ไม่เห็นแล้ว
ดูคลิปเขายัง วัดกันบนเวทีนะเคยชกกลางวันบ่อยไหม
ไป
ครั้งแรก อ้าวเป็นคนจากจังหวัด อ้าวฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ฝากช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
เต็มที่โอเคขอบคุณน้องชายอ่ะ
สวัสดีครับวันนี้เกียรติวัฒน์
ซ้อมอยู่ไหนครับ
การ์ตูนนะ
สตูลเลยแล้วทำมามาทำร่างกายที่ไหน
มาปั๊บที่ทีเด็ดเก้าเก้า
ที่เด็กเก้าเอ็มเก้าผู้ปั๊มผู้ซ้อมเยอะมาที่ใต้
เยอะ
เยอะเราเป็นมวยประเภท
เขา
เข่าเห็นดูคลิปเขาแล้วนะเขามีอะไรนะเขา หมัดล่าสุดเราชกไว้ที่
ราชดำเนิน
เป็นไงผลงาน
ชนะไป
และก่อนหน้านั้นไอ้ไฟเป็นไง
ชนะน้องครับ
แล้วเวทนี้วันนี้โอเคไหม
เปลี่ยน
เคยชกยังเวทนี้
ไปแล้ว
ต้องคุมไหมเวทนี้ สบายสบายเอาเราสูงเท่าไหร่
ร้อย
ปล่อยปล่อยครับ
ห้าสิบสี่
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดเก้าแปด
เป็นคนจากจังหวัด
สตูล
สตูลเอาฝากให้ขับเชียร์หน่อยคู่สี่วันนี้
ขอเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายครับผมไป